คืออยู่ดีๆก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็น นายหลับตาอยู่ตลอดแล้วมองทางเห็นได้ยังไงน่ะ จริงๆ ถ้าไม่รู้จะดีกว่านะครับ ฮะ แต่ถ้าอยากรู้ถึงขนาดนั้น ตั้งใจดูให้ดีนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆ ชวับ เฮ้อ เราเล่นครับ นี่ก็แค่สติกเกอร์น่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อฟลิก เป็นมาเฟียธรรมดาทั่วไป ขณะนี้ผมกำลังโดนลักพาตัว ไม่ต้องห่วงนะฟลิก ตอนนี้ฉันมาช่วย นายแล้ว ฮะ น่าจะลองเข้ามาทางประตูนะครับ เจ้าพวกนั้นมันไร้กาจจริงๆ มันวางกับดักไว้ที่หน้าต่างด้วย แต่ที่ผมเห็นเหมือนคุณจะล้มเองนะ ฉันเชื่อว่าตอนนี้แซนกำลังมาช่วยพวกเราอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ขี้เกียจเกินไปเขาจะมาช่วยเราแน่นอน
ฉันเชื่อว่าตอนนี้ฉันก็คงยังไม่รู้ว่าพวกนายโดนลักพาตัวถ้าฉันไม่ถูกมัดอยู่ข้างๆนะ
ฮะ อะไรนะ มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วโดนจับยกแก๊งแบบนี้ใครจะมาช่วยล่ะฟ้า
นั่นนะสิ
ถ้ารอดกลับไปได้ผมขอย้ายแก๊งได้ไหมครับ จริงๆแล้ว ชื่อคุณอ่านว่าแซนหรือซานเหรอครับ
จริงๆมันก็อ่านได้ทั้งสองแบบแต่ว่า จะเรียกสั้นๆว่าที่รักก็ได้เนาะ
ได้ครับที่รัก
ลันโวยลัน
ไม่นะที่รักจะทิ้งให้ผมจ่ายค่าน้ำอยู่คนเดียวสิณห้องพยาบาล แซน ในกระเป๋าเด็กใหม่มีอะไรที่น่าสนใจด้วยละ มะเขือเทศแบบบรรจุกล่อง
ก็น่าสนใจดีเนาะแต่นายเปิดกระเป๋าเด็กใหม่โดยไม่ขอเนี่ยเจ้าตัวจะไม่โกรธเหรอ
นั่นน่ะสิเก็บให้เหมือนเดิมดีกว่าพี่แล้วปักหลอดทำเพื่อ
ถือว่าแลกเปลี่ยนที่เขาตกใส่ฉันก็แล้วกัน
อย่านะแซนอย่าใช้ตะกร้าแบบนั้นแล้วก็อย่ากินเด็ดขาดเลยนะ แซน แด่แซนผู้ตายเพราะความหลงใหลในมะเขือเทศ
ก็บอกแล้วไงว่าอยากกินเจ้าผีบ้าเอ้ย
เมื่อฟิกอยู่มหาลัย อายุ18ปีแล้วไม่ใช่เด็กแล้วแต่ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่เหมือนกัน
ดูสิตอนนี้พวกเราสูงเท่ากันเลยรู้สึกเตือ
ไปเลยครับพี่สุชาติแท้และแล
วิดพื้น 5,000 ครั้งปฏิบัติ
เหมือนพี่ไปโกรธใครมา และนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดกับคนอื่นๆจูนิเบียลขายตรงคุณเชื่ออะไรนะจูนิเบียลโอตาคุชัดเจนชอบใช้กำลังโอตาคุหลบไปพืชดอกพูดได้เขาพูดภาษาอะไร เราอย่าเบียดเบียนกันเลยเหมือนเหงาอะ ดีไม่พอดีเกินไปพี่ว่างเหรอ ในทางกลับกัน น้องชายที่รัก Yeah my friend
พ่อหนุ่มน้อย
หล่อเสียของ
เด็กกากยิงวะ
ไอ้โง่
เซ็นได้จ้า เซ็นไป
ปัญญาอ่อน
เข้าใจยากนะ
ซื่อเกินไป
เด็กเวน
โอ้ Who are you?
I'm you
ปัดเกย์ฟิกจริงๆแล้วนายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอ ผมเป็นเกย์ ฮะ เกย์คืออะไร No comment ครับ อะฝนตกรีบหาที่หลบฝนเร็ว ไม่อยากจะเชื่อบังเอิญกลับบ้านทางเดียวกันและฝนยังตกพอดีนี่มันโมเมนต์แบบในหนังชัดๆ
คือขอโทษนะ เธอมีเครื่องสำอางกันน้ำหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เอาหน้าเลิกปิดหน้าได้แล้ว
ไม่มีทาง ฉันจะไม่ให้เธอเห็นหน้าฉันแบบไม่มีเมคอัพหรอก
แต่มันเห็นไปแล้วนะ แต่สำหรับฉันเธอยังดูสวยอยู่นะถึงเธอจะไม่แต่งหน้าก็เถอะ
ฮาไพเลส
เจอกันวันเกิด <laughs> เมื่อตัวละครใน Undertale กินอาวุธของพวกเขาเอง
ลองชิมดูไหมล่ะ
แม่งโคตรลุย จะขาดซอสมะเขือเทศไม่ได้
Delicious ค่าพักเที่ยง ตรงนั้นระวัง โอ้ Holy shit
น้องเอ๋ย มือนายบอกฉันว่าในอนาคตนายจะต้องเป็นทหารอย่างแน่นอน
เนี่ย จริงเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ วูวี
เพราะนายต้องไปรบยังไงล่ะ
ฮะ คิดวิเคราะห์แยกแยะแบบย่อ
<laughs>
สนใจอุดหนุนชมรมคหกรรมหน่อยไหมจ๊ะ ไม่ครับผม งั้นลองชิมน้ำชาสุดเด็ดของชมรมเราไหมล่ะ มันอร่อยจนลืมไม่ลงเชียวนะ แต่เธอน่าลองชิมดูของฟรีไม่ได้มีทุกวันนะ ถ้าชอบแล้วก็รีวิวลงพันทิปได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ เฮ้ยหนุ่มน้อยคนนั้นน่ะ นี่เสียนะ ที่เรียกว่าการค้าขายแบบผูกขาดและการบริโภคแบบจำยอม อย่างกากคุณยายขายดอกไม้เลยนะครับเนี่ย แต่บางทีชานี้อาจจะอร่อยก็ได้นะ เอ๊ะ ตอนนี้ผมรู้สึกอยากโทรแจ้งอย.มากๆ หรือไม่ก็เข้าโหมดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็ขายวิญญาณให้คาร่า เอาละโซลิ นี่เรียกว่าไฟ
โอ้ ไป
อะ Sans ลูกคุณกำลังไฟลุก
อะไรเนาะ
เมื่อคนอื่นยิ้ม <laughs> เมื่อผมยิ้ม ผู้ชายตรงนั้นน่ะสนใจมาเป็นเจ้าสาวผมไหม
ฉันจะแสดงให้พวกนายเห็นพลังที่แท้จริงของฉัน
นี่ ผมรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก
เตรียมตัวตายซะ
อะ
ก็พอได้
ก็พอได้ ผมรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย รู้ป่ะ สเปคเขาชอบผู้ชายผมแดงนะ แต่ว่าต้องไม่ใส่หมวกอะ ชิบ และก็ต้องไม่ใส่
Sit down and have some bad time, bitch.
เปล่าจ้ะไม่มีอะไร และนี่ก็คือหน้าตาในอารมณ์ต่างๆของฟิก ปกติ ยิ้มหรือหัวเราะ โกรธ เศร้า ร้องไห้ เขินอาย กระวนกระวาย ตกใจ รับ ลุก เห็นของที่ชอบ เห็นของที่เกลียด เกย์คืออะไร ลองหันตูดมาสิครับ ไม่นะที่รัก เรายังไม่ได้พิสูจน์กันเลย ทน่าลองชิมดูของฟรีไม่ได้มีทุกวันนะ แซน ในกระเป๋าเด็กใหม่มีอะไรที่น่าสนใจด้วยละ